และนี่ก็เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน มีมหาลัยที่เก่าแก่ระดับโลก และเมืองที่แฝงไปด้วยวัฒนธรรมมากมาย คือถ้าใครชอบงานศิลปะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้สามารถดูปิกัสโซแล้วก็แวนโกะได้ในที่เดียวกันเลยนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้เห็นแสงเหนือจากมุมตรงนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนอ่ะจริงๆอ่ะรูปปั้นนี้มันไม่ได้มีหมวกแต่แรกนะ และนี่คือพาเที่ยว Glasgow เมืองประวัติศาสตร์ แปดร้อย ปี ตอนนี้เราก็อยู่ในเมือง Glasgow ในเดือนเมษนะ เดือนห้า ไม่ได้หนาวมากนะครับ ประมาณ ยี่สิบสอง องศากำลังสบายๆเลยครับ คิดว่าถ้าใครมาก็กลางวันนะ ใส่เสื้อยืดได้ไม่หนาวเกินไปนะครับ แต่ถ้ากลางคืนก็อาจจะต้องมี layer อีกสักชั้นหนึ่งนะครับ นี่พอเดินมาเรื่อยๆก็เห็น Glasgow Cathedral แล้วนะครับเป็นตรงนี้นะครับ ทุกคน Glasgow Cathedral เนี่ยก็มีความน่าสนใจมากๆเลยนะ ด้วยความที่มันเป็นแบบวิหารของนิกายคาทอลิกนะครับ ที่ไม่โดนนิกายโปรเตสแตนต์ทำลายในการปฏิวัติของนิกายโปรเตสแตนต์ในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผม ซึ่งวิหารเนี้ยสร้างมาตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะครับ ก็มีความสำคัญสำหรับเมือง Glasgow มากๆครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ Glasgow Cathedral เนี่ยก็จะเป็นโบสถ์ใจกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดของ Scotland เลยนะทุกคน แล้วก็เป็นวิหารยุคกลางเพียงแค่แห่งเดียวใน Scotland นะครับที่รอดพ้นจากการปฏิรูปศาสนาในปี หนึ่งห้าหกศูนย์ นะครับ ซึ่งด้วยเหตุผลนั้นเองนะครับทำให้วิหารที่นี่เนี่ยมีการเติบโตขึ้นตามเมืองที่เจริญรุ่งเรืองนะครับผม และทำให้เกิดมาเป็นเมือง Glasgow ในปัจจุบันนะครับ คือวิหารที่นี่นะครับทุกคนเขาก็บอกว่าเขาสร้างให้กับนักบุญที่มีชื่อว่ามังโก้นะครับ ที่เนี้ย พอเขาสร้างเสร็จนะครับเขาก็มีการ ฝัง นักบุญที่ชื่อว่ามังโก้ไว้อยู่ ที่ชั้นใต้ดินนะครับผม ทุกคนเขาบอกว่าวิหารแห่งนี้คือรอดเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆในที่นี่ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิวัติศาสนานะครับ หรือว่าจะเป็นฟ้าผ่าหรือว่าไฟไหม้นะครับ ก็คือที่นี่ก็ยังอยู่มาถึงปัจจุบันนะครับ ด้วยอายุของโบสถ์เนี้ยมีอายุประมาณ แปดร้อย ปีแล้วนะทุกคนก็ถือว่าเป็นสถานที่ในประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ในตัวโบสถ์เองเนี่ยก็จะมีหลายห้องนะครับให้เดินสำรวจกันก็ถือว่าเป็นที่ที่น่ามาที่หนึ่งใน Glasgow เลยนะครับ คือโบสถ์มีความแบบคลาสสิกมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็รอบๆโบสถ์ข้างนอกเนี่ยก็จะมีการฝังหลุมศพไว้รอบๆเลยนะครับ ถ้าใครแบบเดิน รอบๆแล้วไม่ได้ดูก็อาจจะเหยียบหลุมศพอายุแบบ สองสามร้อย ปีโดยไม่รู้ตัวนะครับผมเขาก็จะแบบ ฝังไว้ที่พื้นแบบนี้เลยนะครับ แต่เดินเหยียบได้นะทุกคนเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบทางเดินไปในตัวด้วยนะครับสำหรับการเดินชมรอบวิหารนะครับและที่เที่ยวต่อไปนะครับทุกคนก็คืออยู่ติดกับ Glasgow Cathedral เลยนะครับนั่นก็คือ Glasgow Necropolis นะครับก็คือจะเป็นสถานที่ฝังศพนะครับของชาว Glasgow ในสมัยก่อนนะครับผมแล้วก็มีคอนเซปต์ในการสร้างที่นี่ก็คือการสร้างเมืองที่ไม่มีวันตายนะครับก็คือเขาไม่จำกัดนิกายในการที่จะมาฝังที่นี่นะครับแล้วก็ศพแรกที่มาฝังที่นี่เนี่ยก็จะเป็นศพของชาวยิวด้วยครับ คือผมว่าทุกคนอาจจะมีคำถามนะว่าเมือง Glasgow เนี่ยเป็นเมืองที่แบบ ถ้าจะมา Scotland เนี่ยควรจะแวะเข้ามาไหมนะครับผมคิดว่ามันเป็นแบบ optional เลยดีกว่านะครับเพราะว่า ด้วยตัวเมืองเองเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเมืองอยู่อาศัยมากกว่าเมืองเที่ยวเนาะทำให้แบบที่เที่ยวที่นี่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินดูรอบๆของ Glasgow Necropolis แล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่หลักๆก็คือจะเป็นหลุมศพแหละครับ ตรงนี้นะครับด้วยความที่แบบมันอยู่สูงที่สุดในเมืองนะครับก็อย่างปีที่แล้วผมมาตรงนี้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้เห็นแสงเหนือจากมุมตรงนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันอยู่สูงแล้วก็ไม่ค่อยโดนแสงเมืองรบกวนนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู ถ้าใครโชคดีมาแบบถูกจังหวะที่มีแบบพายุสุริยะพอดีนะครับก็ มาเที่ยวที่นี่ตอนกลางคืนก็จะมีโอกาสเห็นแสงเหนือเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็หลังจากที่เราออกมาจาก Glasgow Necropolis นะครับเราก็เดินย้อนกลับมาในเมืองผมอาจจะไปแวะกินข้าวก่อนซึ่งร้านที่ผมอยากจะไปแวะก็คือ Popeye ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Scotland นะครับก็เป็นร้านเชนจากอเมริกานะครับแต่อร่อยดี อร่อยมากทุกคน พอเราอิ่มกันแล้วนะครับเราก็ออก ไปเที่ยวกันต่อนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดู ค่าครองชีพของที่นี่ดีกว่าในร้าน Sainsbury นะครับว่า แต่ละอย่างราคาเท่าไหร่บ้างสำหรับคนที่จะมาเที่ยวนะครับ มะนาวก็ลูกละประมาณ สิบห้าบาทนะครับเป๊ปซี่ก็ขวดละร้อยหนึ่ง เนื้อหมูห้าร้อยกรัมก็ประมาณห้าปอนด์นะครับห้าปอนด์ก็ประมาณสองร้อยบาท เลยถึงรถก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับ คือผมว่าถ้าใครจะ plan มา Glasgow นะครับผมว่าค่าครองชีพที่นี่น่าจะสูงกว่าไทยประมาณแบบ สี่เท่านะครับ สามถึงสี่เท่า อย่างโค้กก็ประมาณขวดละสองปอนด์กว่าๆเนาะก็คือขวดละประมาณหนึ่งร้อยบาทนะ ที่ไทยน่าจะประมาณแบบยี่สิบบาท ถ้าคิดตรงๆก็คือประมาณห้าเท่า แล้วก็ร้านอาหารทั่วไปนะครับ ถ้าเรากินร้านอาหารที่นี่ก็จะเริ่มต้นประมาณสิบปอนด์นะครับ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับผม ก็ถ้าใครจะ คำนวณค่าใช้จ่ายก็ คิดเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณคูณสี่คูณห้าเอานะครับผม
และระหว่างทางที่เดินไป Modern Art Gallery นะครับ เราก็ได้เดินผ่าน Buchanan Street นะทุกคน ซึ่ง Buchanan Street เนี่ยก็จะเป็นถนนที่เป็นย่านช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดในเมือง Glasgow นะทุกคน โดยที่ชื่อบูคานันนะครับก็มาจากคนที่ชื่อว่าแอนดรูบูคานันนะครับที่เขาเนี่ยเป็นเจ้าของไร่ใบยาสูบแล้วเขาก็ทำธุรกิจค้าขายร่ำรวยมากๆนะครับเขาก็เลยนำชื่อบูคานันมาตั้งเป็นชื่อถนนนะครับและพอเราถึง The Modern Art Gallery นะผมต้องบอกเลยว่าที่นี่มีความพิเศษมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าว่าที่นี่พิเศษยังไงนะครับ
คือทุกคนหลังจากที่แบบมีกรวยบนรูปปั้นตรงนี้นะ มันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมือง Glasgow ไปเลย ให้ดูว่าเป็นเมืองที่มีแบบสีสันศิลปะ แล้วก็ ตลกขบขันนะครับ แต่จริงๆทุกคนรู้ไหมครับว่าเมื่อก่อนอ่ะจริงๆอ่ะ รูปปั้นนี้มันไม่ได้มีหมวกแต่แรกนะ มันเหมือนเกิดขึ้น เพราะว่ามันมีแบบ กลุ่มคนเมานะครับ เอาหมวกไปแขวนไว้นะครับ ทีนี้ช่วงแรกเนี่ยตำรวจเขาก็พยายามเอาลงนะ แต่เหมือนว่าแบบยิ่งเอาลงเท่าไหร่คนพวกนี้ก็ไปแขวนมันไว้เรื่อยๆนะครับเขาก็เลยปล่อยไว้ให้มันเป็นเอกลักษณ์ของ ที่นี่เลยนะครับผม ก็แปลกดีนะทุกคนเราก็มาดูแบบ art gal ข้างในกันต่อนะครับ ซึ่งงานแสดงที่นี่ก็มีสี่ชั้นนะ ถ้าใครแบบมีเวลาว่างก็มาลองเดินเล่นดูได้นะครับ สวยดีทุกคน คือ art gal ที่นี่ก็มีอายุมานานมากแล้วนะ ประมาณแบบสามร้อยปีแล้ว เนี่ยสร้างตั้งแต่แบบ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าแล้วนะทุกคน ข้างในก็เป็นประวัตินะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากนี้เราก็จะไปเที่ยวฝั่ง West กันบ้างนะครับ ถ้าทุกคนถามว่าทำไมผมถึงไม่ไปที่จอร์จสแควร์เพราะว่าตั้งแต่ สองพันยี่สิบห้า นะทุกคนจอร์จสแควร์เขาจะปิดแบบ พัฒนาพื้นที่นะ ปรับปรุงอีกประมาณ สอง ปี เท่ากับว่า จอร์จสแควร์เนี่ยจะยังเข้าไม่ได้นะครับ แต่ก็ถ้าให้เล่าคร่าวๆก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นลานกว้างๆในกลางเมืองนะ ไว้ให้แบบทุกคนมาจัดกิจกรรมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสอะไรต่างๆนะครับผม เราจะไปฝั่ง West กันดีกว่านะครับ ฝั่ง West ก็จะมี University of Glasgow นะ แล้วก็จะเป็น
พิพิธภัณฑ์ Kelvingrove นะครับผม ถ้าเราจะเดินไปจากเมืองเนี่ยมันจะค่อนข้างไกลนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าให้ลองแบบไปด้วย subway นะ เพราะว่า subway ที่นี่ก็จะมีความเก่าแก่ระดับ หนึ่งนะครับผมก็คือ เป็นรถไฟใต้ดินที่เก่าเป็นอันดับสามของโลกนะ รถไฟไม่แพงนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบ day trip นะจะประมาณ สี่ ปอนด์นะครับ แล้วก็ถ้าไปกลับปกติก็จะประมาณ สามจุดห้า นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่นะครับ รถไฟที่เราจะขึ้นนะครับ นี่ก็มีขนาดค่อนข้างเล็กนะทุกคนก็คือแบบ ยืนได้แค่ตรงกลางแถวเดียว ถ้ายืนริมๆก็คือหัวชนนะครับ คือทุกคนอาจจะถามนะว่าทำไมรถไฟที่ Glasgow มัน เล็กจัง คือผมต้องบอกแบบนี้นะครับ ว่ารถไฟที่ Glasgow เนี่ยเขาสร้างมาประมาณแบบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้ว แล้วพอแบบเขาเปลี่ยนรถไฟเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขยายอุโมงค์เดิมนะทำให้รถไฟที่ยังวิ่งอยู่ที่นี่ก็ยังใช้อุโมงค์ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่แล้วนะครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมรถไฟ Glasgow ถึงเล็กนะครับผมคือถ้าเทียบกับรถไฟ บี ที เอส ที่ไทยนะคืออายุต่างกันเยอะมากๆนะครับ เพราะว่า บี ที เอส ที่ไทยเนี่ยเปิดมาประมาณ ยี่สิบ ปีเองนะครับ แต่ที่ Glasgow เนี่ยวิ่งมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ปีนะ ห่างกันประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ปี ก็ถือว่าแบบ Amazing มากๆนะครับ ถ้าใครมาก็ ควรลงมาลองดูนะ รถไฟใต้ดินของ Glasgow นะครับผม
และหลังจากนี้นะทุกคนผมก็จะพาไปเที่ยวมหาลัยที่มีอายุมาแล้วมากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ปีนะ และก็ยังเป็นมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดใน Glasgow อีกด้วยนะครับ และนั่นก็คือ University of Glasgow ครับ ด้วยความที่มหาลัยนี้เขาสร้างมานานแล้วนะครับ ในตัวของ Main Building เนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับปราสาทในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะทุกคน ซึ่งมหาลัยนี้ก็จะมีบุคคลสำคัญที่เรียนที่นี่อยู่เหมือนกันนะครับ เช่นอดัมสมิธที่เป็นบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์นะครับ หรือว่าจะเป็นเจมส์วัตต์ที่เป็นบุคคลที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมของอังกฤษนะครับ
แล้วก็เป็นหนึ่งที่เที่ยวที่น่ามานะ เพราะว่าตัว Main Building เองเนี่ยเป็น สถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างสวยนะครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์ Kelvingrove Museum นะ แล้วก็น่าจะเป็น ที่สุดท้ายของทริปใน Glasgow ที่ผมจะพาเที่ยววันนี้นะครับผม คือที่นี่ทุกคนถ้าใครมาถึงก็มาถ่ายรูปเล่นได้นะ ให้ไว้ประมาณแบบ British Museum นะ แต่คนน้อยกว่าเยอะมากๆนะครับ ลองดูครับ คือถ้าใครชอบงานศิลปะนะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จะเป็นที่ที่สามารถดูงานศิลปะของปิกัสโซแล้วก็แวนโกะได้ในที่เดียวกันเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปนะครับ เจอกันครับ เพื่อน ถ้าอยากมาเรียน Scotland ต้องทำยังไงอะเรามากับ McDucation แล้ว McDucation คืออะไรอะ McDucation ก็คือเอเจนซี่ที่ให้บริการนักเรียนที่อยากมาเรียนต่อที่ Scotland น่ะ โดยมีประสบการณ์การให้บริการมามากกว่า สิบแปด ปีด้วยนะ รวมถึงนักเรียนที่เคยดูแลมามากกว่า ห้าพัน คนด้วยล่ะ โอ้ น่าสนใจจริงๆ
ใช่เลยพวก บาย